ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ในคลิปนี้ก็โชคชัย อินไทยเเลนด์ จะพาพี่ๆน้องๆนะครับมาอยู่ที่ไร่ อ่าเฮ็ดสะระแหน่ครับ หรือว่า mint ล่ะครับ ครับก็สวัสดีพี่ๆน้องๆอีกทีนึงครับผม ครับวันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ ไร่การเกษตรของอิสราเอลนะครับ ครับก็เป็นมื้อนี้ก็ที่จริงก็มาหาเห็ดแหละครับพอดีไปหาเห็ดแห้วนะครับ ก็ยังบ่ทันได้เกิดหลายนะครับผมก็เลย อ่าเห็นพี่ๆน้องๆเพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่ครับก็เลยอ่าเข้ามา เก็บภาพบรรยากาศการทำงานนะครับให้พี่น้องเบิ่ง
סגור נא.
ครับนี่ครับกับจะเป็นรุ่นๆไปครับตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาจังหน่อย แต่ตัวนี้นี่คือใหญ่เลยครับเนี่ย ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาประมาณสักอ่าสิบเซนแล้วครับผมพี่น้องครับเนี่ย งามๆเลยครับ ก็ถือว่า เป็นเกษตรระบบ อ่าที่เป็นระบบนะครับว่างระบบไปแล้ว นี่ก็บาลาใบเพิ่นครับเนี่ยบาลาใบ ทางอิสราเอลนะครับก็ขอเพิ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> ขอเพิ่นในการถ่ายทำ เพิ่นก็บ่ว่าหยังดอกครับ นี่ก็ขึ้นเกิดขึ้นมาเองนะครับเนี่ยข้างๆใกล้ๆกันเนี่ยเพิ่นก็บ่เอาหรอกครับสามารถ ตัดออกไป กินได้เลยนะครับเนี่ย นี่ครับเกิดเกิดตามริมๆแบบนี้นะครับสามารถเก็บ ไปได้เลยนะครับ ผลไม้ผลไม้อ่าโฮเซโอเคนโลบายานะคน อ่าโอเคโอเค <laughs> โทษนะ <laughs> กะขอกะขอเพิ่นแล้วนะครับเอาเอาได้นะครับบ่มีปัญหานะครับ นี่ครับกกำลังเกิดงามครับผมเป็นรุ่นๆไป ส่วนมากเขาจะปลูกหนาหนาว mint เขาจะปลูกหนาหนาวครับผมใส่ ถ้าเป็นหนาร้อนเขาจะเขาจะตัดไว้ให้แห้งเลยครับ เขาจะปล่อยถิ่มเลย พอปล่อยถิ่มแล้ว <coughs> เขาก็จะมาพอถึงหน้าหนาวเขาก็จะมาเฮ็ดแบบนี้แหละครับเนี่ย มาตัดไว้แบบนี้แล้วก็มาวางสายยางครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยไป แล้วก็จะงามคือเมื่อกี้แหละครับผม เดี๋ยวไป ไปคุยกับ บ่าวอาร์ตครับผม ครับครับเอาเลยครับ เกิดบ่ทันหลาย นี่ก็เห็ดก็จะเกิดขึ้นมานี่แหละครับโอ้คือดอกงามแต่ครับ ปาด นี่ครับพี่น้องครับปาด อันแนวหาครับแบบนี้ครับเนี่ยโอ้ยดอกงามๆเลยครับนี่ครับเห็ดฟางนะครับเนี่ย เห็ดฟางเอาไว้ที่ละ เป็นเสื้อเป็นยังไป ให้มันเหี่ยวแห้งอยู่นี่แหละครับบ่เอา ดอกเดียว อ่าเพิ่นจะปั้นรอบแรกไว้สูงๆกันบ่อาร์ต ปั้นไว้รอบแรกก่อนครับแล้วก็เก็บ ไอ้เก็บสายยางออกกันบ่นี่
ครับอันนี้ นี่เขาเพิ่งหัดฟันไหมสายยางมันจะขาดธรรมดา
นี่นะครับก็คือ ปั้นไปเรื่อยๆ ให้น้ำให้น้ำได้กันใหญ่ขึ้นมาอีกเนาะ เป็นยังไงงานหลายบ่
บอกครับงานไม่ค่อยมีครับ
งานบ่ค่อยมี <coughs> ช่วงหน้าหนาวก็จะโอเคอยู่หรอกว่า
เดี๋ยวก็ต้องปั่นรอบสอง
อือฮึ
ใส่ยางขาดอีกแล้ว
เฮ็ดสายยางขาดอีกแล้ว
มือไหมมือไหม
<laughs> มือใหม่
เพิ่งซ้อมวันนี้ไง
ฮะ
เพิ่งซ้อมวันนี้
ปกติผู้ใดเป็นคนเฮ็ดเจ้าอันบ่
ผมนี่แล้ว
อ๋อ
ทำทุกอย่างแล้ว
แม่นบ่ ถ้าถ้าบ่ขาดนี่เฮาต้องเฮาบ่รื้อกันบ่ถ้ามันบ่ขาด หรือหรือ
ถ้ามันไม่ขาดมัน มันก็ต้องรื้อคือเก่าไง
อ๋อต้องรื้อคือเก่าคือ
มันมันต้องปั่นรอบสองไง
อ๋อคือว่าต้องปั้นให้สั่นแบบทางนี้เนาะ
อ่าให้สั้นเหมือนทางนี้
นี่ครับให้สั่นแบบทางนี้ครับผม กินข้าวกินน้ำไปแล้วมาเฮ็ดงานแต่เช้าแท้
กินแล้วครับ
แม่นบ่ได้ได้หยังกินเนาะ
ก็ ต้มเฮ็ดนี่แหละครับ
ต้มเห็ดโอ้แสดงว่าหมู่เจ้าเฮ็ดงานไปนำเก็บเห็ดไปนำตัวเนี่ย
ครับ
แม่นบ่
เนี่ยมันจะขาดแบบนี้เลยถ้า
โอ้ แม่นบ่
คือมันหักมัน มันต้องต่อไหม
อือฮึโอ้ต่อสายยางก็บ่ธรรมดาเลยนี่
อันนี้มันก็ต้อง นี่ไม่ขาดมันก็จะดีหน่อย
ครับ
มันก็ไม่เสียเวลาต่อไง
ครับ บ่ต้องเสียเวลาต่อแต่ว่าเราก็ต้องเอาลงเอาลงไต้คือเก่าแม่นบ่ แบบนี้นี่ปั้นได้เลยบ่หรือต้องเอาลงคือเก่า
เอานี่ เอาสายยางเทินบนนี่นั่นนะบนในตัวแนวปั่นน่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับก็คือ ตอนปั้นนี่เขาจะเอาสายยางขึ้นข้างบนนะเดี๋ยวเบิ่งรอบสองนะครับ
เออได้รอบสองไกลๆเสร็จแล้ว
ครับครับ
ปั่นปั่นแนวนี่
อือฮึ
แป๊บเดียว
อืมเข้าใจแล้วครับ ก็คือรอบแรกนี่จะปั้นเนื้อสายยาง
ครับ
รอบสองนี่จะเอาสายยางขึ้นข้างบน
ครับถ้าเราตัด้ถ้าเราไอ้ตัดที่สั้นนี่เราไม่ต้องปั่นก็ได้ไอ้นี่มันพักมัน
โอ
ไม่งามไง เราก็ เราก็ต้องปั่นไงเราตัดเป็นบอลบอลไง ถ้าเราตัดเป็นพื้นเนี่ยเราไม่ต้องปั่นอย่างนี้ก็ได้เราสามารถรื้อสายยางได้เลย
อ่า แม่นบ่ อือฮึ ก็ดีเนาะครับเนาะปั้นไปนำเก็บเห็ดไปนำ อันนี้ต้องต่อสายยางบ่ครับนี่โอ้โห
ต่อครับมัน
มุนอุยปุยเลยครับพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็ ธรรมดาก็งี้แหละ เพราะว่าครั้งแรกไงปั่นครั้งแรก
เจ้าเจ้าเป็นคนทางไหนครับเนี่ย
เป็นนู่นแล้วคน
คนจังหวัดใดครับ
คนจังหวัดสุโขทัยเลยครับ
จังหวัดสุโขทัยสุโขทัยก็มีอีสานเลยครับ
โอ้มีหลายอยู่
มีหลายเนาะ
ครับ
ฟังออกยนบ่ครับ
ฟังออกอยู่ครับ
อ่าโอเคครับผม นี่ก็มาลื้อสายยาง
รอบ เดี๋ยวปั่นรอบสอง
นายจ้างเพิ่นว่าตัดไปกินก็ได้ได้เจ้ามีมีดบ่เนี่ย
มีครับ
ตัดบ่มีถุงไหมโอ้เสียดาย เดี๋ยว
เดี๋ยวปั่นรอบสองมันจะเตียนแบบนี้เลย พอประมาณนี้สักไม่กี่วันมันก็จะแตกไง
แม่นบ่ อ๋อ
แล้วรอบสองจะมาแล้ว
ครับ ครับก็เดี๋ยว <coughs> ครับก็เดี๋ยวพา พี่น้องนะครับไป ตัดเอาสะระแหน่จักหน่อยครับจักสองกำ เอาไปไว้กินครับพี่น้อง นายจ้างเพิ่น เอาให้นะครับบ่ว่าหยังเพราะว่าตัวนี้จะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นก็จะปั้นทิมแล้วครับพี่น้อง ครับนี่ครับพี่น้องก็ พอได้กินครับเอาใช้คู่รถครับพี่น้อง ตัดไปพ่อได้ ใส่ลาบน้ำตก นี่ก็ ครับ ไปสักหน่อยครับ เดี๋ยวเพิ่นกับปั้นทิมแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ากับบ่ค่อย บ่ค่อยหอมคือบ้านเฮาหรอกครับ ตัวนี้เป็นมิ้นนะครับ อยู่นี่จะมีมิ้นมีอ่า เปปเปอร์มิน บ้านเฮาจะเป็นสะระแหน่แต่ว่ามันก็เป็นตระกูลเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้อ่านี่ครับจะเป็นมิ้น แต่รสชาติมันก็อาจจะใส่ลาบมันก็จะบ่คือ ก็คล้ายๆกันนะครับมิ้นกับสะระแหน่บ้านเฮาคล้ายๆกันนะมันตระกูลเดียวกัน แต่ว่าคนไทยเพิ่นก็เอิ้นว่า เพิ่นก็เอิ้นว่าสะระแหน่ละครับ จริงๆจริงๆแล้วก็เป็น เป็นมิ้นครับพี่น้อง ครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับโอ้แมงวันกันไร โอเคครับผม ก็ได้คู่หนึ่งครับ ได้คู่หนึ่งพ่อ มาหาเห็ดแต่ว่าได้สะระแหน่นะครับแต่ยังดีครับ นายจ้างเพิ่นใจดีครับผมนายจ้างอยู่นี่ ครับในมื้อนี้ก็พาพี่ๆน้องๆนะครับมา เบิ่งมาเก็บเห็ดนะครับที่จริงก็ แต่มาเบิ่งเห็ดนะครับแต่ว่าก็บ่มีครับ พอดีก็ได้ พาพี่ๆน้องๆนะครับมา เบิ่งพี่ๆน้องๆเฮาเฮ็ดงานอ่า เป็นคนไทยในอิสราเอลนะครับเพิ่นก็เฮ็ด นี่ครับเพิ่นก็ เป็นตัดแต่งนะครับตัดแต่งสะระแหน่นะครับ ถ้าเป็นภาษาก็คือว่าตัดเทคนิคนะครับตัดเทคนิคก็คือตัดให้มันเสมอกันหมด งานของเพิ่นก็จะประมาณประมาณนี้ครับผม นี่ครับโอ้แต่ว่าก็แดดจังหน่อยนะครับ ตอนเช้านี่ เมื่อเช้ามานี่สิบกว่าองศานะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจะร้อนแน่แล้วครับ เริ่มจะร้อนแล้ว อ่านี่ครับเบิ่งบรรยากาศ อ่าไร่ของอิสราเอลครับผม มื้อนี้ก็ นี่ครับสภาพก็ <laughs> เป็นใส่เกิบบูทนะครับ ถ้าว่าใส่บูทมานี่คือว่าเรียบร้อยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ทุกๆการกดติดตามโชคชัย อินไทยเเลนด์ครับ กับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรงครับบ่เจ็บบ่จนครับผม สวัสดีครับ